มันเกือบจะเท่าแม่หมูแม่พันธุ์แล้วนั่น
<laughs> คุ้มค่าการที่ได้มาเห็นมากเลยพี่ มันใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ใหญ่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 มาก
เนี่ยใหญ่มากแล้วโอ้โห ดูมันนอนกัน กอดกันหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยปึ๊บอันนี้ จึ๊บโอ้โหดูแน่นอนจริงๆเนี่ย สวยทุกตัวเลยนะครับเนี่ย
เต็มทุกตัว ไม่มีบางเลย
นี่ฮะโอ้โห มันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ
ดูนอนอยู่
นี่ฮะ
ดูนอนอยู่จ้ะ
สุดยอดมากอ่ะอันนี้เขาตื่นตกใจแล้วนะ นี่
แล้วนี่ผมบอกได้เลยคอกนี้เป็นคอกที่ตัวเล็กสุดๆเลย
ครับมาตอนแรกเล็กสุดเลย
มา เล็กผมคิดว่ามัน
ไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะไปได้แล้ว
ครับผมแต่ก็
เนี่ยสุดท้าย ดูอะ
โอ้แต่มันก็ไม่เล็กเลยนะพี่นะ
ไม่เล็กร้อยกว่าทั้งนั้นเลย
ครับผมเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ละตัวก็กินเก่งแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เนี่ยต้องบอกก่อนว่ารีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับเนี่ย
นี่แล้วยิ่งคอกนี้นะเป็นนี่ตอนที่มาเล็กกว่าขวดโตทันใจอีก
ครับ ตอนที่มานะ
เล็กกว่าขวดนี้เยอะ
ครับผม
<laughs> ลองดู
และดูตอนนี้
ลองดูลองดู
22 วีค